ไปดูที่จังหวัดมหาสารคามกันก่อนฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบอกว่าเป็นการที่คนร้ายบุกมาที่หน้าบ้านแล้วยิงหกนัดลักษณะการยิงเนี่ยเขาบอกยิงรัวๆเลยเข้าใจว่าน่าจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้เบื้องต้นวันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่ตรงจุดเกิดเหตุนะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสภ.พยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามจุดนี้อยู่อำเภอพยัคฆ์นะฮะไปเจอศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยทราบชื่อก็คือนายพลวัฒน์สุขวงศ์อายุสามสิบเอ็ดปีลักษณะก็คือนอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านตรงจุดนี้เห็นบอกว่าบ้านกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างด้วย เขาโดนกระสุนยิงเข้าไปประมาณหกนัดด้วยกันแล้ววันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่เบื้องต้นต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าคนร้ายถูกจับแล้วทราบชื่อก็คือนายธนงศักดิ์วงจรปิดสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้คุณผู้ชมลองดูภาพวงจรปิดหน่อย
ค่ะ
สามารถบันทึกช่วงวินาทีที่มีการยิงแบบรัวๆหกนัดเอาไว้ได้ฮะ
อืม
เสียงปืนอาจจะเบาสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชมแต่ช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณตีหนึ่งกว่าๆลองดูวงจรปิดตัวอื่นเพิ่มเติมฮะก่อนที่เสียงปืนจะดังมันเห็นกล้องวงจรปิดที่บันทึกกลุ่มคนร้ายไม่ได้มาคนเดียวแต่มากันเป็นฝูงเลยฮะ
ค่ะ อืม
สามารถบันทึกภาพไว้ได้ว่าคนร้ายเนี่ยประมาณสัก สี่ห้า คนน่ะมากับรถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้านหลังนี้โดยวงจรปิดเนี่ยจะเห็นว่าคนร้ายเนี่ยขับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเดี๋ยวลองดูนะฮะนี่ เห็นไหมฮะ มากันแบบนี้ฮะแล้วหลังจากที่เขาก่อเหตุเสร็จปุ๊บเขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะทิ้งศพเอาไว้พลวัตตัวคนก่อเหตุขับรถหนีฮะแล้วก็ทราบตัวว่าธนงศักดิ์เนี่ยเป็นคนขับขี่มอเตอร์ไซค์คันสุดท้ายวงจรปิดสามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ตลอดเส้นทางเบื้องต้นวันนี้ทีมข่าวของช่องแปดลงพื้นที่ไปแล้วบอกว่าตำรวจสามารถจับกุมตัวได้เร็วมากวันนี้ทีมข่าวเราเดินทางไปที่สภ.พยัคฆภูมิพิสัยเราไปเจอตัวคนก่อเหตุด้วยคนก่อเหตุวันนี้ขณะที่ลงพื้นที่เนี่ยตามวงจรปิดนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ธนงศักดิ์วันนี้ยอมเปิดใจกับทีมข่าวเราบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเขารู้จักกับคนตายถ้าเห็นว่าวงจรปิดหกนัดตอนยิงรัวๆเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกว่าเขารู้จักกับพลวัตคนตายตั้งแต่สมัยอยู่ในคุกแล้วตอนนั้นติดคุกและเป็นเพื่อนกันในคดียาเสพติดเป็นเพื่อนในคุกพ้นโทษออกมาก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ค่ะ
พอออกมาเสร็จปุ๊บถามว่าเคยติดเสพยาเสพติดมีคดียาออกมาก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดวันที่เกิดเหตุตัวเองไปเที่ยวมาฮะตอนนั้นมีงานบุญบั้งไฟพอจะมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยไอ้เจ้าตัวพลวัตโทรศัพท์มาบอก
อืม
บอกว่าเฮ้ย มาเอาเงินเลยค่ายาที่ติดค้างเอาไว้ สี่พัน บาทก่อนหน้านี้
ค่ะ
ปรากฏว่าธนงศักดิ์บอกว่าตอนมาถึงฮะพอมาถึงที่หน้าบ้านพลวัตตอนโทรไปให้ตามมาเอาเงินใช่ไหมฮะแต่พอมาถึงหน้าบ้านเขาก็ไปทวงเงินปรากฏว่าพลวัตคนตายพูดบอกว่ามึงเป็นใครอ่ะจะมาทวงเงินกับกูทำไม
ค่ะ
พูดหยาบนะฮะบอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงเหรอ
ด่าบุปการีอ่ะ
พูดขนาดนี้ฮะคุณผู้ชมพอพูดสิ้นเสร็จปุ๊บตัวของพลวัตยังมีการพูดต่อบอกมีปืนไม่ใช่เหรอยิงเลยดิยิงเลยดิมันก็เลยเป็นไปตามวงจรปิดหกนัดเจ้าตัวบอกผมเนี่ยไปไปทวงเงินค่ายา
ค่ะ
สี่พัน พอเขาไม่ยอมจ่ายตามที่เขาบอกผมเลยยิงเลยฮะ
เขาด่าพ่อแม่ผม
อืมก่อนจะเกิดเหตุถึงทำไมถึงได้ไปหาเขาที่นั่นเขานัดหรือว่าใครนัด
เขานัดครับ
เขานัดเราไปเรื่องอะไรครับ
เบี้ยวเงินครับค่ายาครับ
เขาติดเราเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
แม่นแม่นครับแต่ว่าเขาด่า พ่อด่าแม่ผม ไม่ให้ผมไม่ได้ว่าหรอกแต่ว่า จะด่าพ่อแม่ผมเถอะ
อืม
ด่าพ่อแม่ผม
เหมือน
เขามีเงินให้
อืม
เที่ยวยังเขาด่าผมนะเขาย่างเขาไป ก็ไปเปียว
อ๋อ
แล้วเขาย่างกลับมาขึ้นครับ
อืม
เขาย่างก็ยังไปเอาปืนไปเอาอาวุธนี่แหละครับผมก็เลย
เหมือนจะไปเอาปืน
ครับ ผมก็เลยเอา เจ้าก่อจากกระเป๋าอยู่รถเพื่อนเขาว่าท้าผมครับ กูว่ามีปืนยิงกูได้มันว่ะยิงท้าผมหลายเจ้าผม มันก็จับเดียวเนาะผมย่างเขามาผมก็ตรงผมก็จะเป็นตรงยิงเลย
ยิงกี่นัดอะพี่
ยิงหกยิงหกนัดนะครับผมตกใจผมแล่นขึ้นรถกลับมา
ต่อมาทีมข่าวช่องแปดนะคะเราไปพูดคุยกับในบิ๊กค่ะบิ๊กคนนี้เป็นเพื่อนกับในท็อปซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะบิ๊กเล่าบอกว่าสำหรับคนตายที่ชื่อว่าพลวัฒน์เนี่ยเป็นคนนิสัยไม่ดีมีประวัติโกงเงินคนในหมู่บ้านเยอะติดหนี้แล้วก็ไม่ยอมจ่ายวันเกิดเหตุผู้ตายติดเงินค่ายาของผู้ก่อเหตุก็คือท็อปนี่แหละค่ะแล้วก็ท้าให้ผู้ก่อเหตุไปที่บ้านผู้ตายด่าพ่อด่าแม่ผู้ก่อเหตุแล้วสุดท้ายก็มีการยิงกันขึ้นซึ่งฝั่งของบิ๊กเนี่ยยืนยันว่าเท่าที่รู้จักกับธนงศักดิ์หรือว่าท็อปคนที่ยิงพลวัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนนิสัยดีไม่เคยหาเรื่องใครก่อนฟังเสียงในบิ๊กค่ะ
นั่นมันต้มตัวคนนะครับ
คนตาย
หลักครับต้มตัวแล้วก็มากัน ไปต้มเอาเงินไปลักเงินไปขโมยตังขโมยอย่างไปเอาเอาของเขาน่ะ
อ๋อ แล้วเห็น
เงินของเขาบ่แม่นอันเจ้าทุกข์บ่แม่นน้อยๆเจ็ดตัวดี
อืมแล้วเขากับท็อป
<laughs> ตัวดีต้มดีไหม
ที่โกหก
ครับต้มครับ
ต้มตุ๋น อืมแล้วเป็นยังไงอีกบ้าง
ต้มละกันกันเขาหู้กัน ครับอ่อนออกออกออกลูกนักเลงท่าเขาไม่ว่ยันไม่ว่าบ่ยันมาเลยมาเลยจังซี่นะท่าแม่นเดี๋ยวเดี๋ยวก็ท่าเดี๋ยวก็โทรมาท่ากันกันเขาบ่ไปกันท่าเลี้ยวท่าอีกนะ
ท้าว่ายังไงบ้าง
มึงบ่เก่งตัวนี้
อ่าอ่า
มึงกระจอกอืม
ไปว่าเขากระจอกไม่มาหา
เออตอนนี้มึงอยู่ไสมึงอยู่บ้านลีบ่ขันมึงอยู่บ้านลีนี่กูอยู่บ้านลีมึงคือว่ามาเฮ็ดกูจังซี่นะเออ
อืมแล้ววันเกิดเหตุท็อปกะจะไปเคลียร์เรื่องเงินหรือยังไงเท่าที่ถามท็อป
แกไปหาผู้สาวครับบัดนี้บางนี้มาท่า
นี่ฮะคุณผู้ชมเบื้องต้นเองเราไปเจอญาติของผู้ก่อเหตุด้วยคุณพลอยคุณพลอยบอกว่าหลานเขาเนี่ยคนดีมากเลยถึงแม้จะไปยิงคนตายมาบอกถูกคนก่อลักษณะคือคนตายอ่ะมาเหยียดหยามก่อนวันนี้ทีมข่าวเราไปเจอป้าของผู้เสียชีวิตนะคุณสวยเล่าให้ทีมข่าวเราฟังเขาบอกเขาอยู่บ้านใกล้ๆกับที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วตัวของหลานเขาที่ลักษณะก็คือเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านถามว่าไม่รู้เลยเหรอบอกไม่รู้จริงๆเพราะก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนึกว่าลักษณะคือคนยิงบั้งไฟได้ยินเสียงตับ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 สี่ห้าครั้งไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนตอนเช้ามีชาวบ้านมาบอกว่าสวยสวยหลานเธอตายแล้วนะออกไปดูหน่อย
เล่าให้ฟังหน่อยว่าคืนก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงอะไรบ้างครับ
บ่ได้ยินหยัง
อืม
เพราะว่าก่อนที่
อ่ะกลางคืนเราได้ยินเสียงอะไรก่อนจะมีเสียงคนคุยกัน
บ่ได้ยินเลย
เห็นว่ามีเสียงรถยังไงบ้างแม่
ได้ยินแต่เสียงรถ
อืม
เสียงรถมา
ครับ
เสียงรถมาจาก ป่ามา อ้อมมาบ้านเรานี่นะ
ครับ
ตรงไปเลย
จากนั้นเป็นยังไงต่อแม่
จากนั้นเขาก็ไปหยุดหยุดรถแต่เขาไม่ดับ
อืม
เขาไม่ดับเครื่องรถนะ
อืม
เขาเสียงเขาคุยกันอยู่
อืม
แต่จับใจความไม่ได้เพราะว่ามันไกลกัน
ใครคุยกับใครครับแม่
ผู้ร้ายกับไอ้หลานนี่แหละ
อ๋อคุยกันคุยนานไหมครับ
อืม สงสงสัยเขาเรียกมันออกมามาคุยกัน
คุยนานไหมแม่
สักสองนาทีล่ะ พอ จบ คุยกันก็ได้ยินเสียงปืน
เสียงปืนดังยังไงครับ
เสียงปืนดังขึ้น ตับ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 รัวกันยายนับได้ ห้านัดยายอยู่บนบ้าน ไม่กล้าออกมา มินั่ง เลี้ยวอยู่อย่างนี้
อืม
ไม่ได้เอื้อนใคร
อืม
พอมันยิงแล้วมันก็กลับรถ กลับรถ เข้ามาในบ้านเนี่ย
อืม
ต่อไปอ่ะ
ได้ยินเสียงออก
คุณผู้ชมฮะแล้วเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างที่บอกจับกุมตัวไปได้ในที่สุดสำหรับว่ามือปืนธนงศักดิ์ติดคุกต่อนะฮะหลังจากฆ่าเพื่อนที่รู้จักกันในคุก